มาดูท่อนโซโล่ครับเพลงนี้อยู่ใน key D minor ครับ เริ่มต้นด้วยสาย 3 ช่องที่ 5 สไลด์มา 7 สาย 1 ช่องที่ 5 สาย 2 ช่องที่ 8 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 5 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 5 ช่องที่ 7 เนี่ยเป็นประมาณนี้ ลงไปสาย 1 ช่องที่ 5 สาย 2 ช่องที่ 8 ลงไปสาย 1 ช่องที่ 5 สไลด์มาช่องที่ 8 นะครับมาช่องที่ 10 8 สาย 2 ช่องที่ 10 8 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 7แล้วก็ไปเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง สไลด์จากสาย 3 ช่องที่ 5 มา 7 สาย 1 ช่องที่ 5 สาย 2 ช่องที่ 8 สาย 1 ช่องที่ 5 สาย 3 ช่องที่ 7 สาย 1 ช่องที่ 5 สาย 2 ช่องที่ 8 สาย 1 ช่องที่ 5 ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา 8 สาย 1 ช่องที่ 10 8 สาย 2 ช่องที่ 10 8 10 สาย 3 ช่องที่ 10มาลงตรง F อีกรอบหนึ่ง